Dang Ladda channel ชวนมาดูเมนูทำง่ายกินอร่อยนี่แหละค่ะ ผัดกะหล่ำปลีน้ำปลา อันดับแรก กระเทียมนะคะ จะทุบหรือจะตำก็ได้ ทำการเอามาทอดๆ เจียวๆ นะคะ เราจะเตรียมไว้สำหรับโรยหน้าผัดของเรา นี่เลยค่ะ เริ่มเหลืองละ เอาให้แบบเหลืองนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ตักกระเทียมเจียวของเราออกพักได้เลยค่ะ อันนี้เราขอพักทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ ในการที่ทำผัดต่อไป เราไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะคะ เอาแค่น้ำมันติดกระทะก็พอ ลักษณะของกะหล่ำปลีก็ทำการเด็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ของเราอาจจะชิ้นไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป เนื่องจากกะหล่ำปลีอันนี้เราได้มาจากเราซื้อลูกชิ้นค่ะ แล้วมันเหลือเยอะมาก เราก็เลยเอามาทำเมนูสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับการล้างก็แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างให้สะอาดได้เลยค่ะ ผัดต่อไปสักพักเลยนะคะ ช่วงนี้ใช้ไฟแรงปานกลางได้เลยนะคะ ผัดพอหอมได้ที่เราก็จะเริ่มปรุงรสกันค่ะ การปรุงรสก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ เข้าไปตามชอบ ตามด้วยเคล็ดลับอยู่ที่น้ำปลาค่ะ ใช้น้ำปลานะคะ เหยาะๆ เข้าไปบริเวณขอบกระทะเพื่อให้เกิดการปรุงรสเข้ากันหอมกรุ่นไปเลยนะคะ กลิ่นกระทะ แต่กลิ่นน้ำมันที่มันอยู่ขอบกระทะมันก็เริ่มหอมๆ นิดนึง แล้วก็เราเอามาผัดใส่กะหล่ำปลีของเราแบบนี้เลย หอมมากตอนนี้ ถ้ารู้สึกว่าแห้งจนเกินไป เติมน้ำได้นะคะ เพื่อจะทำให้กะหล่ำปลีของเราดูชื้นขึ้นไม่แห้งจนเกินไป ผัดต่อไปเรื่อยๆ ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเป็นเมนูที่กินได้ง่ายๆ เหยาะความหวานความอร่อยเติมน้ำตาล อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงปรุงรส ถ้าใครชอบก็เติมได้เลยนะคะ รับรองหอมอร่อย กินกับข้าวร้อนๆ แซ่บมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำปลีน้ำปลาดูสิคะ น่ากินมากๆ สำหรับเมนูนี้ลดความอ้วนได้ด้วย หลังจากดูสิคะ ควันโขมงโฉงขึ้นเฉงขึ้นมาเลย กินกับข้าวร้อนๆ ข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยก็ดีค่ะ กับเมนูนี้ แล้วเราก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แบบนี้เลยค่ะ เติมน้ำมันโปะเข้ามาด้วยนิดหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้รสมัน หรือถ้าไม่เติมมันก็เอาแค่ตัวกระเทียมเจียวนะคะ โปะไปบนหน้ากะหล่ำปลี เตรียมทานข้าวได้เลยค่ะ รับรองมื้อนี้ทำง่าย ลงทุนน้อย แต่ความอร่อยนี้ที่สุดเลยค่ะ มาค่ะ ใครชอบผัดกะหล่ำปลีน้ำปลา ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ Dang Ladda channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่กับเมนูต่อไป กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้รับชมเมนูอาหารของเรา